ย่อนนะลูกนะ อย่าผ่านอย่ากระเด็นนะ จ้า นี่คือ
คุณยายขนมเนี่ยเป็นของคนไทยหรือของคนเอ่ออิสลาม
ข้าวต้ม ค่ะ ของคนไทยค่ะ
ของคนไทยนะไทย
จ้าตั้งทั้งปู่ย่าตายาย
อ๋อ แล้วปัจจุบันเด็กๆเขาทำกันเป็นไหมคะ พวกเด็กๆรุ่นหลังๆเนี่ยทำเป็นไหม
เด็กๆก็เป็นมั่งค่ะอย่างที่บ้านก็ทอดล่างหอยค่ะอนุรักษ์ทอดล่างหอยค่ะ
อ๋อ อ๋อ เขามีขายตามท้องตลาดไหมคุณยาย
ยังไม่ค่อยมีนะคะ ถ้ามีตามท้องตลาดคือ ก็มีขนมไอ้ ต้ม
ต้มขาวต้มแดง
ต้มนมต้ม
ขาว
นั่นเอง
แดง
นมต้มนมกล้วย
แต่อันนี้จะทำเฉพาะเทศกาล
แต่แป้งเนี่ย จ้าจ้า
อันนี้ไม่แทบจะไม่มีค่ายอ่ะไอ้ไอ้ไอ้เนี่ยเนี่ย
เออเนี่ยมาถูกทางแล้วมาถูกทางแล้วอาจารย์
แป้งเนี่ยเราจะทำได้สามอย่างนะคะ อย่างน้ำต้ม
มันคล้ายๆกันแต่มันอาจจะชื่อเรียกแล้วก็ใช่ใช่ปันอาจารย์
นี่น้ำต้มเดี๋ยวเดี๋ยวยายจะทำให้ดูค่ะ
ต้มนานไหมฮะ
ชื่อเรียกต่างกัน
คุณยาย
มันลอยเลยก็ใช้ได้นะคะ
อ๋อร้อนแล้วอันนี้ใช้ได้เลยพอให้มันลอย
นี่ไงลอยแล้วของเจเอ๋อะ
ลอยเหมือนบัวลอย
อ๋อ
อ่าเริ่มลอยแล้ว
นี่ค่ะ นี่คือขนมต้มเราจะ
พอสีเขียว
อ่า
มีไส้
แล้วเหมือนตัว
แล้วก็ใส่ไส้
นะคะ
หนอนเลย
เข้าไปแล้วก็
แต่ก็
อ่า
ครับท่านใดสนใจมาเรียนรู้ขนมมงคลของชุมชนนะครับ
เราสอดไส้เข้าไปนะคะ แป้งเดียวกันค่ะ
นั่นคือขนมคันหลาวนะครับหนึ่งในประเภทขนมของเจ้าบ้านเจ้าเรือนของชุมชน
นี่ค่ะคือขนม ข้าวนะคะ
โอ้
บ้านแหลมก็ติดต่อมาได้นะจ้าสวัสดีจ้า
ต้มแดงเราก็ใช้แป้งอันนี้เนี่ยค่ะ อ่า
อ๋อใช้อันเดียวกัน
อ่าจะใช้